สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป.4 หน้าที่ 22 ค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมรวบยอดค่ะ ใกล้จะจบบทแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เขียนคำตามหัวข้อที่กำหนด เขียนคำอ่านและฝึกออกเสียงคำตามหัวข้อที่กำหนดเขากำหนดหัวข้อมาให้นะคะ ก็คือคำควบแท้ 4 คำ ควบไม่แท้ 4 คำ และอักษรนำอีก 4 คำ สรุปแล้วเราจะต้องหาคำทั้งหมด 12 คำด้วยกันนะคะไปดูคำควบแท้ก่อนเราจะเอาคำว่าอะไรบ้างดี แค่ 4 คำง่ายๆนะคะ เพราะว่าคำควบแท้เนี่ยมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นแค่ 4 คำจิ๊บๆนะคะลองดูคำแรกนะคะคำนี้ละกัน อ่านว่ายังไงคะคำนี้ กราบพระใช่ไหมคะ กราบพระมาเขียนคำอ่านค่ะ อย่างที่บอกถ้าเป็นคำควบกล้ำจะต้องเอามาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะกล้ำด้วยตัวอะไรก็ตามกราบพระเรียบร้อยได้ไหมคะ ได้แล้วนะคะ โอเค อันต่อมาเราอาจจะเป็นข้างขวาเปลี่ยนอันดีกว่า ไม่เอาเอาข้างขวานะคะ ข้างขวาคำอ่านเขียนยังไง ก็ข้างขวาก็เขียนไปข้าง แล้วก็ขอไข่ควบวอแหวนอยู่ค่ะ เอาวอแหวนมาด้วย ข้างขวา แล้วก็อันต่อมา เอาเป็นคำว่า โกรธได้ไหมคะ โกรธก็ได้นะคะ โกรธเวลาเขียนคำอ่านคำว่าโกรธเขียนยังไงล่ะ โกรธก็ไก่รอเรือค่ะ แต่อย่าลืมทอธงให้เปลี่ยนเป็นดอเด็กแบบนี้นะคะ โกรธได้ไหม ได้แล้วนะคะ อันต่อมาปึ๊บ เป็นคำว่า ปรับ ปรับอะไรดี ปรับปรุงไหม ไม่เอา จะเอาปรับเปลี่ยนนะคะ เวลาอ่านออกเสียงควบรอเรือกับควบลอลิงจะต่างกันนะคะ ขนาดเสียงรอเรือกับลอลิงเรายังออกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาอ่านควบกล้ำก็อ่านไม่เหมือนกันนะคะ อันนึงปรับ อันนึงเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนนะคะ ปรับแล้วก็เปลี่ยนนั่นเองลองออกเสียงตามค่ะ ทีนี้ ปรับเปลี่ยนได้แล้วนะคะ โอเค อันต่อมาค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคำควบไม่แท้4คำควบไม่แท้มีอะไรบ้างนะ3สอใช่ไหมคะ3สอ สอ3สอ จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร บวกกับรอเรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะลองนึกดูซิเราจะได้คำว่าอะไรดี เราจะได้คำว่าโศกเศร้ามาคำหนึ่งโศกเศร้าได้ไหมคะ ได้นี่ไงโศกเศร้า แล้วเวลาเขียนคำอ่านเขียนยังไง โศกเศร้าก็เขียนไปค่ะ สอโอกอโศก สอเอาเสาไม่โทเศร้าไม่ได้มีเสียงรอเรือ เพราะฉะนั้นเขียนไปแบบนี้เลย โศกเศร้านะคะ อันต่อมาค่ะคำนี้ ซอทรออกเสียงเป็น ซอนะคะทรัพย์อะไรทรัพย์สินนะคะเวลาเขียนคำอ่านซออะบอซับซออีนอสินเลยแบบนี้นะคะได้เนาะอันต่อมานะคะทรอออกเสียงซออีกสักคำหนึ่งคำนี้เจอบ่อยแล้วตั้งแต่ทำแบบฝึกหัดมานะคะ สุดโทมใช่ไหมทรอออกเสียงเป็นซอเวลาเขียนคำอ่านก็เขียนซอไปเลยค่ะซออุดอสุดซอโอมอโซมสุดโซม อ่ะจอจานกับรอควบรอเรือแล้วก็ซอโซ่ควบรอเรือบ้าง จริงไซ จริงไซนะคะเขาชอบมาคู่กันสองคำนี้ เวลาเขียนคำอ่านเป็นไงนะจออีงอจริงซอไอไซไม้โทไซจบเรียบร้อยนะคะ อ่ะคำต่อมาคำที่มีอักษรนำคำที่มีอักษรนำเราจะแบ่งออกเป็นหอนำอนำแล้วก็ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวแล้วก็อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ได้เลยตามสบายนะคะลองหาดูทั้ง4คำแต่ที่พี่จะยกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นคำที่เป็นอักษรสูงกับอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวดังนี้นะคะ อันแรกค่ะ คำนี้ ฝรั่งฝรั่งอ่ะฝรั่ง ฝะใช่ไหมคะออกเสียงฝะแล้วรังล่ะรังมันเป็นอักษรนำเพราะฉะนั้นใส่หอหีบเข้าไปหอนำรออ่านว่ารอรออะงอรังรังไม่เอกรังนะคะคำต่อมาค่ะคำนี้ค่ะ ผะอะไรเอ่ยผลิตใช่ไหมคะผลิตผออะผลิตละลิตหอนำรออ่านว่าหลอหลออีดอลิดนะคะอยู่ในแม่กดใช่ไหมต่อเต่าเปลี่ยนเป็นดอเด็กเลยเรียบร้อยนะคะ อันต่อมาค่ะจะเป็นคำนี้บ้าง คำนี้เจอบ่อยขนมค่ะขออะค่ะแล้วก็หนมใช่ไหมนี่ขนม อันต่อมาอันนี้ค่ะที่อยู่บนฟ้าไม่ใช่เครื่องบินแต่มันคือจรวดนั่นเองนะคะจรวดจรวด จะจออะจะ รวดล่ะหอนำรออ่านว่าหรอหรออัวดอรวดจรวดแบบนี้เป็นต้นจะสังเกตเห็นนะคะว่าคำที่มีอักษรนำเนี่ยเวลาเขาจะอ่านออกเสียงเขาจะอ่านออกเสียงอะเห็นไหมเวลาอ่านออกเสียงอะนี่ที่เขาเรียกว่าออกเสียงอะกึ่งเสียงก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะเราไม่ได้ออกเสียงชัดเจนว่าฝรั่งแล้วอะเราออกเสียงกันแค่นิดเดียวว่าฝรั่ง ผลิตไม่ได้ออกเสียงผลิตไม่ลงเสียงหนักนะคะลงเสียงเบาๆพอนะคะเวลาอ่านอักษรนำนะคะ และนี่นะคะก็คือคำควบแท้คำควบไม่แท้แล้วก็คำที่มีอักษรนำในหน้าที่22ค่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในหน้าที่23สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย